4 ทุ่ม 15 นาที เอาไว้ติณห์ ตั้งสติหน่อย แล้วช่วยเด็กนั่นให้ได้
สวัสดีครับ คนไข้โดนอะไรมาครับ ก็โดนต่อยมาใช่ไหมครับ มีปวดหัวคลื่นไส้ชาที่แก้มหรือว่ามองอะไรเป็นภาพซ้อนไหมครับ ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ โดนต่อยแผลนิดเดียวเองเนาะ เดี๋ยวผมให้ intern เขาเย็บแผลให้นะ ต่อยครับ ทางนี้ครับ เดี๋ยวเตรียม tube 7.5 กับ diazepam 10 มิลลิกรัมด้วยครับ
เฮียครับช่วยผมดูเคสนี้หน่อยครับ
เดี๋ยวใส่ tube เลย คนไข้ปอดสองข้างมีเสียงวีดละ
เสียงวีดอะไรอ่ะเฮียยังไม่ได้ฟังปอดเลย
มึงลองฟังดู ต่อยครับ
ครับ
เดี๋ยวกดคอคนไข้ด้วยนะครับ หา vocal cord ยากมากเลย
อ่าครับ
เชี่ยเสียงวีดจริงด้วยพี่ต่อย
มาแล้ว เคสไฮไลท์ของวัน 4 ทุ่ม 15 นาที เอาไว้ติณห์ ตั้งสติหน่อย แล้วช่วยเด็กนั่นให้ได้
คนไข้ arrest ครับ
Start CPR เสียชีวิตเวลา 4 ทุ่ม 55 นาที กลับมาดิวะ กลับมาดิวะ
มีคนตาย2 คนเพราะการตัดสินใจของคุณ
เคสน้องคนนั้นที่ตายอ่ะ ถ้าน้องเขาไม่หัวใจหยุดเต้นไปก่อน แกว่าแกจะพาน้องไปทำซีทีสแกนดูนะ
เสียชีวิตเวลา 4 ทุ่ม 55 นาที เสียชีวิตเวลา 4 ทุ่ม 55 นาที 4 ทุ่ม 55 นาที
หมอติณห์ หมอติณห์
แม่งเอ้ย
พอครับ
หรือว่า นายไม่อยากรักษาคนเมาอะ
ไม่เฮ้ย
ทำไมผมถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ
แต่ที่แน่ๆมีคนตายสองคนเพราะการตัดสินใจของคุณ
จริงๆตอนนี้ผมควรจะได้ใช้ชีวิตปกตินี่